ผมอะใช้คำพูดผมไปเลยนะ คุณเป็นหัวหน้าอุทยาน คุณเป็นหัวหน้าเขตรักษาสัตว์ป่าเนี่ย
ครับ
คุณแม่งเหมือนลิเกโรงหนึ่งอะ
พอไปอยู่แก่งกระจานปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนผมเนี่ยไปเจอไอ้ตัวล่าเลยมีคดีล่าเสือโคร่งมียิงช้างเอางามีเอาลูกช้างออก
เดี๋ยวนะพี่แล้วช้างมันหวงลูกจะตายนะไปเอาลูกมันได้ไง
ยิงหมดแปดตัว
เฮ้ย
จริง เดินเข้าใต้ลมเนี่ยสวนก็ไปปั๊บหันหน้ามาก็ปุ้งล่วงป่าภาชีที่มีช้างอยู่เนี่ยไม่เหลือเลยสักตัวเดียว
ผมเห็นหัวหน้าเนี่ยผมจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้หัวหน้าเข้าไปทุกครั้งเนี่ยผมเจอทุกเที่ยวอ่ะ
ใช่ ใช่มันเห็นหมดมันคนเดียวเนี่ยไม่เหลือหรอกเจ็ดคนมันวิ่งด้วยปากมันจะใส่ตะกั่วแล้วดินปืนมันก็วิ่งไปด้วยก็ทอกใส่มันเล็งปุ้งแม่งล่วงเลยอ่ะ
หากคุณกำลังมองหาเครื่องประดับที่เป็นเหมือนเครื่องรางของขลังชั้นยอด อัญมณีนิลเป็นหนึ่งในอัญมณีที่เป็นเหมือนเครื่องรางชั้นยอดในตัวเอง นิลเริ่มกลับมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน โดยผู้ที่สวมใส่เชื่อว่ามีพลังในการปกป้อง คุ้มครอง และเสริมพลังบวก คนโบราณเชื่อว่านิลเป็นหินที่ป้องกันภัย ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี ลดพลังงานด้านลบ ป้องกันมนต์ดำ และสิ่งชั่วร้าย นักเดินทางสมัยก่อน นิยมพกพานิลติดตัวเพื่อป้องกันอันตราย เสริมความมั่นคงทางจิตใจ และช่วยควบคุมอารมณ์ เชื่อกันว่านิลช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และเสริมสมาธิ ช่วยให้ผู้สวมใส่ มีความเข้มแข็งทางจิตใจ ไม่หวั่นไหวง่าย ส่งเสริมความมั่นใจและความกล้าหาญ นักรบในยุคโบราณ นิยมพกนิลติดตัว เพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ คนทำงานหรือผู้นำบางคน ก็จะสวมใส่นิลเพื่อเสริมบารมี ความมั่นใจ ช่วยนำโชค ช่วยเสริมฐานะทางการเงิน บางความเชื่อในต่างประเทศเชื่อว่านิลเป็นหินที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง และช่วยให้เจ้าของมีความมั่นคงทางการเงิน พ่อค้า นักธุรกิจ หรือคนที่ต้องการความก้าวหน้า จะนิยมสวมใส่นิลเพื่อเสริมโชคลาภต่างๆ นิลยังช่วยในเรื่องสุขภาพ บำบัดพลังงานในร่างกาย และอัญมณีนิลนั้นได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ โดยกษัตริย์และชนชั้นนำจะเชื่อกันว่าสวมใส่แล้วจะช่วยเสริมบารมี และยังเป็นเครื่องรางของขลังชั้นดีอีกด้วย ส่วนในศาสตร์ของการบำบัดด้วยหิน นิลจะถูกใช้เพื่อช่วยลดความเครียด ปรับสมดุลพลังงาน บางคนเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอาการปวด และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ดีอีกด้วยหาก เอฟ ซี ทุกท่านสนใจอัญมณีนิลจากเหมืองนิลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี และว่ากันว่าเป็นนิลที่คุณภาพดีที่สุด และมีสีดำสนิทที่สุดในโลก สามารถเข้าไปเลือกชม และสั่งสินค้าได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ ไลน์ แอดบางอ้อนะครับ
ตอนอยู่วนชะอำเนี่ยปีสามสิบห้าประกาศตั้งแต่ปีสามสิบห้าผมไปอยู่ตั้งสามสิบห้านะประกาศวนชะอำอะสมัยนู้นนะยุทธการตะนาวศรีแล้วก็สามสิบห้าวันนรกบางกอยผมเนี่ยเป็นคนอ่านแผนที่ภาพถ่ายแล้วมุมกล้องจากข้างบนคำนวณพื้นที่
ฮะ
ผมว่าคนบินเจอ
ตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่
อืม
ผมเนี่ยคนรายงาน
กองกำลังไม่ทราบฝ่ายแจ้งมาว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายอยู่ตรงนั้นปลูกยาเสพติดหรือเปล่าหรืออะไรปีสามห้าพี่อยู่
ใช่ ผมอยู่วนชะอำไหม
อ๋อ
ผมคุมแผนบิน
อืมอืม
ที่บอกว่าผมอยู่ป้องกันคุมแผนบิน
ฮะ ฮะ
ผมมาบินเองเรื่องเรื่องอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปเจอไอ้คนที่ถูกยิงครั้งแรกมันชื่อไอ้ควยนะ
ฮะ
ผมเป็นคนไปไปเยี่ยมกับเขตยอดที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ชุดแรกที่ลงมาถูกยิงก่อนนะ
เหรอนั่นก็โอ้โหโหดร้าย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องพี่โชคเนี่ยเดี๋ยวผมมีต่อนิดหน่อย
ฮะ
คือก่อนเดี๋ยวตรงนั้นน่ะเดี๋ยวก็มาคุยกันใช่เพราะตอนอยู่วนชะอำเนี่ยอยู่ที่นั่นเนี่ยอยู่จนไม่คิดว่าจะไปไหนแล้วอ่ะอยู่บ้านแล้วอ่ะมีความสุขแล้ว
เดี๋ยวว่ากันอีกทีอ่า ครับ ครับ ครับ
ทุกคนก็จะคิดว่าผมเป็นมาเฟียสนุกสนานกับคนนู้นคนนี้เพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายเย็นก็เล่นดนตรีถึงบอกว่าใครจะยิงกันฆ่ากันต้องผ่านผมนะ
ครับ
เรื่องนี้ก็เผอิญก็เล่นดนตรีอยู่หลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์ก็กดรับ ก็บอกเอ้ยอีหาที่พักกันสักสองห้องดิ สองห้องหรือสามห้องอะไรประมาณนั้นบอกได้แขกผู้ใหญ่เลยมาเลยเดี๋ยวจองให้ตอนนั้นห้องละห้าร้อยเราดิวได้ห้องละห้าร้อยสมัยนู้นนะประมาณสัก ปีเท่าไหร่วะ
สิบกว่าปีที่แล้ว
ปีห้าสิบแล้วอะ
ครับ
ก็ดิวกันมาตลอดแล้วเขาก็ให้ราคานี้พอเขามาพัก พักเสร็จปั๊บบอกว่าเดี๋ยวมาทานข้าวนะครับอ่ะเขาก็มาทานข้าวกันที่ร้าน
ครับ
หลังจากทานข้าวเสร็จก็คุยก็ถามว่าก็คุยโม้ไปเรื่อยก็โม้ไปโม้มาประมาณนั้นน่ะแบบว่า มีพระธรรมโกงก้ามงก้าไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จักเขาว่าเป็นใครด้วยซ้ำก็บอกเดี๋ยวจะมาพักใหม่อีกรอบนึง
ครับ ครับ
ได้ไหมก็บอกโอ้ได้ครับยินดีครับไม่ถึงเดือน เอ่อพี่ผู้หญิงอ่ะแกก็โทรมาว่าเออจะไปกันนะขอ มีห้องพักขอห้องพักด้วยแล้วอยากไปกินข้าวที่ร้านเรื่องเรื่องอ่ะ
ครับ
ขอจองห้องให้หน่อยเอาขอสี่ห้องสามสี่ห้องประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
ผมบอกได้เลยครับพอเขามาเราก็เล่นดนตรีอยู่แขกก็มาแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงที่เราจัดให้ เล่นไปเล่นมาก็พูดถึงเพาะชำกล้าไม้โครงการพระดำริอะไรต่างๆแล้วก็บรรยายเรื่องกล้าไม้เรื่องสิ่งแวดล้อมอะไร
ครับ
ว่าไปเรื่อย เล่นเสร็จก็ลงไปนั่งทีนี้มีพี่พี่ผู้ชายนั่งอยู่ด้วย
ครับ
ตอนนั้นก็มี ก็มีมีผู้ชายอยู่สองคน
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงอยู่สามสี่คน
เรารู้จักพี่ผู้หญิง
รู้จักพี่ผู้หญิงใช่
ถูกไหมแต่พี่ผู้ชายสองคน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
ไม่รู้จักไม่รู้จักใคร ก็นั่งคุยพี่ผู้ชายก็ถามว่าเนี่ยอยู่ที่นี่มากี่ปีผมบอกโอ้โหผมประกาศจัดตั้งครับเนี่ย ตั้งแต่ปี สามห้าจนถึงเนี่ยปีห้าหนึ่งแล้วเฮ้ยคุณอยู่นานขนาดนี้เลยเหรอคุณไม่ไปไหนเลยหรือว่าดึงไงวะบอกบ้านผมอยู่เนี่ยครับ
ฮะ
อ่ะแล้วถ้าถ้าจะไปย้ายไปไหนโอ้โหจะย้ายผมไปแก่งกระจานอยากไปอยู่แก่งกระจาน
ครับ
ทำไมถึงอยากอยู่แก่งโอ้ผมรู้จักหมดแล้ว ไอ้ใครที่ขนไม้ไอ้ใครที่ล่าสัตว์ไอ้ใครที่ทำมันนู่นไอ้นี่แหละเรารู้จักหมดเพราะผมคนเพชรบุรี
ครับ
เอาของออกอะไรมาอะไรมาเนี่ยเราก็บอกครับหัวหน้าก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าปัจจุบันนะตั้งแต่มาเนี่ยก็ทำงานไม่จริงจังอันนี้ต้องเล่าแบบของจริงกันนะ
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ตอแหลนี่ข้างล่างดิ
เนี่ย
ก็มีคนติดตามไงรุ่นพี่ป่าไม้นั่งอยู่ ฝากมือ เดี๋ยว ก็เป็นรุ่นพี่นะแต่เป็นระดับสูงกว่าเรานะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคุยกับแขกอยู่
อ่าฮะ
โม้ไปพอสมควร
ครับ
กลับไปไม่รู้เรื่อง
ฮะ
คำสั่งออก คำสั่งให้เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เหรอ
ใช่
โอ้เหรอ
คนคนนั้นที่คุยกับใครรู้ไหม
ใครฮะ
อธิบดี
โอ้เหรอ
แม่งไม่รู้จักอธิบดีแม่งชีวิต
เอา
เออนั่งคุยกับอธิบดี
นายใหญ่เลยไม่รู้จัก
แกไม่ได้มาจากสายวนศาสตร์
ครับ
แกมาจากสิ่งแวดล้อม
อืม
อธิบดีเฉลิมศักดิ์
ครับ
คุณนายแกเนี่ยคือพี่จิ๋ม
โอ้ที่โทรมาขอห้องเรา
ใช่ นั่งคุยกันอธิบดีแม่งมึงไม่รู้จัก ไอ้บ้า
เออ
มึงไม่รู้จักอธิบดีที่มึงนั่งคุยอยู่เนี่ยมึงไม่รู้จักอธิบดีอ่ะ
เออ ครับ
แต่รู้ตอนหลังที่แกกลับอะนะพี่ป่าไม้นั่งอยู่เขาเรียกเราไปเขาจะบอกว่าอธิบดี
<laughs> ใช่ไง
ไอ้ที่มึงคุยอยู่เนี่ยคือแกนั่งอยู่ด้วย
แต่ดีนะถ้าเราเอาเราไปรุ่นพี่ก่อนแล้วเราได้รู้ว่าอธิบดี
เราก็ไม่กล้าพูด
นะถูกต้อง
ตอนที่คุยไปแล้วโม้ไปแล้วเนี่ย ว่าผมทำงานอย่างนี้อย่างนี้ครับแก
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้เออ
คือแกฟังแกชอบไงว่า
เออ
ดนตรีก็เล่น
ฮะ
คุณยังบรรยายเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อีกแล้วคุณมีความรู้ขนาดนี้ทำไมคุณไม่โตไปไหนไปไหนอะไรเงี้ยมันจะได้อยู่เนี้ยแล้วยุคป่านนี้แล้ว
ฮะ
ก็ปีห้าสิบอะปีห้าหนึ่งอะผมเกิดศูนย์เจ็ดอะผมอายุเท่าไหร่ล่ะสี่สิบสี่ไปแล้วอะ
ถูกต้อง
สี่สิบสี่มันต้องไปไหนแล้ว
เออ
ชีวิตมึงมีความรู้อย่างนี้มันต้องไปไหนตอนไหนแล้ว
ฮะ
มึงยังมาอยู่ตรงนี้อะไรไม่ไปชีวิตครอบครัวแล้วมีความสุขกับงานแล้วอะ
ครับ
แกกลับไปก็ออกคำสั่งให้ผมมาเป็น
ครับ
ตอนนั้นที่คุยเนี่ยช่วงประมาณสัก ต้นเดือนกันยาแกกลับไปแกก็ออกเลย
ครับ เราก็ได้เป็นหัวหน้าแก่งกระจาน
ใช่
ใช่ไหมพี่แล้วก็ได้ทำงานนะ
เออ
เออไม่น่าเชื่อ
แต่ว่าตอนนี้เล่าถึงแก
ครับ
ขอเล่าถึงแกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้
ฮะ
ที่มีเรื่องครั้งที่แล้ว
ครับ
ไล่ออกไปรอบหนึ่ง
ครับ
ก็เรื่องของแก่งกระจาน
ครับ
รอบนี้ไล่ออกอีกรอบหนึ่งก็เป็นเรื่องของแก่งกระจาน
ครับ
แกโทรมาเฮ้ยชัยวัฒน์ ผมก็ คือผมขอโทษนะที่ ที่ไม่น่าแต่งตั้งคุณให้เป็นหัวหน้าแก่งกระจานเลย
อืม
ชีวิตคุณต้องลำบากเพราะผมอะไรเงี้ย
อืม
ผมบอกโอ้
โอ้แกก็โอ้เกษียณไปแล้วก็ยังเป็นห่วงนะพี่นะเออ
เออ ผมบอกว่าท่านครับ ชีวิตผมเนี่ยไม่เคยภูมิใจเลยในทำงานเนี่ยผมภูมิใจที่สุดคือผมเป็นป่าไม้แล้วผมมาเป็นหัวหน้าแก่งกระจานนี่แหละผมภูมิใจที่สุดในชีวิตผม
ครับ
ผมอยู่ณชามกับนางพัฒน์เนี่ยผมแค่สนุกกับชีวิตมันเองแค่นั้นเองแต่ผมไม่เคยรู้เลยว่านักอนุรักษ์คือใครคนเป็นป่าไม้ชีวิตของผู้พิทักษ์ป่าคืออะไร
ครับ
ผมไม่ได้รู้ผมต้องขอบคุณท่านท่านอย่าบอกว่าท่านเสียใจนะ
ครับ
ท่านต้องบอกว่าท่านทำให้ผมเป็นคน จะบอกเฮ้ยมึงคิดได้ยังไงมึงโดนเรื่องอย่างนี้มึงไม่ท้อเลยผมบอกว่า ผมก็ทำเรื่องบาปบุญไปเยอะเราเล่ามานี่มันมีทั้งบาปทั้งบุญมากรรมเก่ากรรมใหม่มันก็มีมา ผมไม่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 โทษเรื่องงานเนี่ยผมร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมพูดได้ยืนได้เพราะผมไม่ทุจริตเขากล่าวหาผมผมก็ต้องแจ้งเขากล่าวหาเขามาให้ผมเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านสิบล้านสามสิบล้านเนี่ยผมยังไม่รับเลย แล้วเรื่องอะไรผมจะมันทุจริตเรื่องอะไรแบบนี้ผมมีในหลวง แกบอกเออ คุยแค่นี้รู้เรื่องกัน
ครับ
เพราะว่าผมก็ทำเพื่อในหลวงแกก็บอกอย่างนั้น
ข้าราชการนะนะพี่นะ
ใช่
ค่าของแผ่นดินนะนะ
ก็
อืม
ก็มันเป็นเรื่องเนี้ยพอไม่เริ่มต้นแก่งกระจาน พี่หนุ่มเราเคยมีความสุขเราเคยเล่นดนตรีเราเคยเล่นกอล์ฟ
ถูกต้อง
อ่าเราเคยสังสรรค์เราทุกอย่างทิ้งหมดทุกเรื่องเลย
ทำไมอ่ะแล้วอยู่แก่งกระจานก็ใกล้ๆกันนิดเดียวกับชะอำอ่ะ
โธ่ ผมอะใช้คำพูดผมไปเลยนะ
ฮะ
คุณเป็นหัวหน้าอุทยานคุณเป็นหัวหน้าเขตรักษาสัตว์ป่าเนี่ย
ครับ
คุณแม่งเหมือนลิเกโรงหนึ่งอะ
ทำไมพี่
ตีตะโพนปุ๊บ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 ไปสอนแล้วนะติ้ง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 แล้วก็ไปออกแขก
ครับ
ออกแขกเสร็จปั๊บกลับมาตีโพนด้วยนะเกรงจบ
เหรอบรรเลงอยู่คนเดียวเลยทั้งวง
มึงต้องเป็นตั้งแต่ตลกตัวโกงพระเอกละหน้าตะโพนชิงฉาบแม่งต้องเป็นคนเดียว
เหรอแล้วลูกน้องอะพี่
มันไม่มีใครที่จะทำเหมือน ไม่ไอ้มือที่ทำงานเนี่ยคนที่อยู่ข้างนั้นเนี่ยฟังเราคนเดียวไง
อืม ฮะ
หัวหน้าเรื่องนี้อะไรหัวหน้าเรื่องนี้พัสดุหัวหน้าเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมนึกบอกว่าทุกวันนี้บางอุทยานเนี่ยมีคนเดียวหัวหน้าคนเดียวผู้ช่วยคนหนึ่ง
อืม อืม
ถามว่างานมันทุกหน้า
อืม
งานชายแดน
ครับ
มีกลุ่มชาติพันธุ์กองกำลังติดอาวุธ
ผู้อพยพอะไรแต่ละ
แม่งสวมบัตร
ยาเสพติด
กัญชา
อืม
ข้างนอกเนี่ยงานป้องกันสัตว์ป่าการล่าสัตว์ป่าการที่ดินทำกินงานไฟป่า
ครับ ครับ เออ
งานสำรวจถือครอง
ครับครับ
ชุมชนเนี่ยทำไมอีกบุกรุกที่ดินอีก
ครบเลยเนี่ยทุกอย่างเลยอ่ะ
งานวิชาการสำรวจ
เออ
งานประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยว
ครับ อืม
มีครบทุกอย่าง
อืม
พี่หนุ่มเอาไง
ครับ
คนคนเดียวอ่ะต้องทำทุกเรื่อง
นะพี่นะมันอย่างที่พี่บอกว่าพอไปอยู่แก่งกระจานปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนผมเปลี่ยนหมดนี่คือสิ่งที่บอกว่าเป็นหัวหน้าวิทยานแก่งทิ้งกอล์ฟทิ้งกีตาร์ ทิ้งความสุขส่วนตัวทั้งหมด
ครับ
ผมเห็นลูกน้องบางคนเนี่ย มันขี้เกียจไม่ทำงานเนี่ย มันบอกมึงทำอะไรมั่งวันวันนึง บอกว่าผมทำทั้งวันนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเอาชุดนั่นมาเดี๋ยวไปชายแดนกับกู
ครับ
ไปสามครั้งลาออกเลย
ไม่ไหวเดินไม่ไหว
อ่า
อืม
ไม่ถือว่าไอ้เจ้าที่ที่มันแบบ
อืม
ไม่ค่อยทำงานน่ะ
อืมอืม
ผมก็ลากไปชายแดน
อืม
ไปกับผมเนี่ยไฟสองไฟเนี่ยกลับมาลาออกหมดออกหมดหกคนเนี่ยในหกคนเนี่ยอาลากไปทีละคนละคนละคนเนี่ย
เลิก นะ
ออกหมด
อ้วก
ปะโธ ก็ถึงบอกไงผมบอกว่าผมอยู่ผมไปเนี่ยยังต่ำก็สี่คืน
<laughs> อย่างไปอย่างเงี้ยพี่เจอพวกลักลอบมายิงสัตว์มาฆ่าสัตว์
โอ้โหเจอบ่อย
มาตัดไม้เฮ้ย
ตัดไม้ก็คือพวกนี้แหละที่โค่นเป็นแปลง
อืม
มันจะมีเรื่องใช้คำพูดว่าทำไร่เลื่อนลอย
ครับ
มีกลุ่มชาติพันธุ์แต่ว่าตัดไม้จะลักไม้มันไปไม่รอดไงไม้ไม่รู้เอาไปไหน
อืม อืม
มันภูเขาถึงนั้นไม่รู้ไปสร้างอะไร
ต้นมันใหญ่อืม
ไม่ไม่ไม่เคยไปสร้างเลยไม่เคยแปรรูปไม่เคยอะไรเพราะไม่มีปัญญาเอาไป
อืมอืม อืมอืม อืมอย่างพวกล่าสัตว์เงี้ยพี่
สัตว์ป่าเนี่ยไม่ได้คุณจะมาล่าไม่ได้คุณจะทำไม่ได้พอถึงล่าสัตว์ แบกเป้มันเหนื่อยสุดๆเลย แบบไม่ไหวแล้วแบบเหนื่อย นอนเนี่ยหินเป้ หาขานี่แช่น้ำเลยนะแม่น้ำเพชรบุรีนั่งอยู่ เห็นข้างมันแล้ววูบ วูบวูบมาเลยนะเราเห็นยอดไม้มันไกลๆมา เฮ้ยหันหนีเลยวะแสดงว่ามีคน เราก็นั่งพิงหิน ลูกน้องก็ซุ่มเฮ้ย ข้างสงสัยไอ้พวก กระหลังกระเลียงแล้วเว้ย มันก็แม่น้ำเพชรอ่ะมันวิ่งอ่ะพอมันวิ่งมาได้ยินเสียงปืนทิ้งปัง พอเห็นตอนมันวิ่งมาอีกทีเนี่ยคือมันมันวิ่งด้วยปากมันจะใส่ตะกั่วแล้วดินปืนมันก็วิ่งไปด้วยก็ทอกใส่
ปืนแก๊ป
เออแม่ง
กรอก อืม
มันก็แทกด้วยใส่แก๊ปด้วยเลยด้วยอ่ะใส่ตะกั่วปุ๊บมันบ้วนเสร็จปั๊บติดแก๊ป
ฮะ
มันเล็งปุ้งแม่งร่วงเลยอ่ะ
แม่นจริงๆ
แค่นั้นแหละ
เออ
ก็ชากเอสเค
ฮะ
คลุก ปับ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 
วิ่งป่าราบเลย
ก็คนละฝั่งแม่น้ำอ่ะ
ครับ
ปับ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 ตามตูดเลยอ่ะโอ้โหแม่งโคตร
เห็นคาตา
ยิ่งกระลิงเลยอ่ะ
อืมอืม
มันไปฟุบหายเลยอ่ะ
โอ้โหเก่งมาก
ไปตามไปเคลียร์
อืม
บอกเฮ้ยมันไม่รอดเราต้องโดนมั้งเราวะไปดูไม่มีเหลือไปเลยแม่งปืนเปิดทิ้งเลี่ยม
ไม่โดนไม่มีเลือด
ไม่โดนไม่มีอะไรเลยสักนิดเดียวทิ้งไปมันไวไง
อืม ทิ้งปืนวิ่ง
โคนมันวิ่งในป่ามันต้องข้ามหินข้าม
อืม
ร่องกิ่งไม้อะไรไม้แม่งวิ่งทั้งวิ่งทั้งอะไรแม่งจังหวะข้างกระโดดไปอีกต้นหนึ่งมันสอยป้งร่วงเลยอะ
อืม ครับ ไม่วิ่งไปด้วยแล้วกอกไอ้ดินปืนด้วยดินประสิวด้วยแล้วก็ลูกตะกั่วอีก
ก็ลองถามดูว่าสภาพเราอยู่กับมันมันยิงเราเมื่อไหร่ก็ได้
ทุกพี่นี่นั่งแผ่อยู่งี้เหรอเข้านี่เลย
โธ่ วันไหนอ่ะอ่า
เข้านี่ แล้ว
มันรู้มันรู้ทั้งหมดไงทางตรงนี้
พื้นที่พื้นที่เขา
พื้นที่เขาเดินอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็มาโผล่รูนี้
โอ้ยถ้าเขาจะเอาจริงๆนะพี่ ขนาดข้างวิ่งกระโดดขนาดนั้นเขายังเอาลงมาได้อะเขาจะเอาเจ้าหน้าที่จริงๆเนี่ย
อืม ไม่เหลือหรอก
ไม่เหลือหรอกเอาล่ะท่านผู้ชมคือที่ผ่านมาเนี่ยเอาพูดกันตรงๆก็คือเจ้าหน้าที่นะก็ทำงานเพราะเราก็ต้องปกป้องป่าปกป้องสัตว์นะแต่ว่าผู้ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในป่าไม่ว่าจะเป็นชาวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเผ่านู้นเผ่านี้อ่ะกะเหรี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งอย่างลุงคุยเนี่ยก็จะเป็นอดีตพราน
ไม่เหลือ อ่า กระหลัง อืม ใช่
ที่มาพูดคุยกับเราในในซีรีส์ที่ผ่านมานะแกก็อธิบายให้ฟังว่าเรื่องราวในอดีตมันเป็นยังไงเราก็ไปล่าสัตว์ก็คือวิถีชีวิตเขาเป็นแบบนั้นนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พอตอนหลังพอประกาศเป็นอุทยานแล้วเนี่ยนะคนที่เรียกว่ายังล่าสัตว์หรืออะไรเจ้าหน้าที่ก็จะมีวิธีการเข้าไปพูดคุยแหละนะเราคงเขาไม่ได้เข้าไปแบบโหดร้ายแต่แรกถูกไหมพี่แต่หาวิธีหาทางออกให้
ใช่ต้องคุยไง
อืมต้องคุย
ต้องคุยเข้าใจทีนี้มันวุ่นวายก็คนนอกเข้าไปหากินแล้วทีนี้ดิ
อืม อืม
ไอ้คนเมืองเนี่ยเข้าไปต่อจิ๊กซอว์แล้ว
อืม
มีการคดีล่าเสือโคร่ง
ครับ
มียิงช้างเอางามีเอาลูกช้างออกไปเอานี่ออกกระทิงเนื้อกระทิง
อืม
ทำ
เข้าใจละไอ้คนเมืองเนี่ยตัวดี
ไอ้คนเมืองเนี่ยแต่ตัวดีไง
อืม
อยู่ในป่าเนี่ย วันหนึ่งอ่ะยี่สิบบาทเขาก็ถือว่ารวยแล้ว
ครับ
แต่ไปยิงช้างมันได้มากกว่านั้นไง
เป็นหมื่นเป็นแสน
ฮะ
งา
ปะโถ
อืม
ลูกในราคาสี่แสนขึ้น ลูกนี่มันสเปคไงถ้าเป็นลักษณะเข้าคชลักษณ์ห้าประการบวกสองเท่าจากสี่แสนเป็นแปด
อันแน่
เป็นช้างเผือกไง
เอาไปไหน
คือเอาออกอ่าไปไหนล่ะ
อ่ะ
ปางช้างดิ ก็ติดต่อผมชาติพันธุ์ขอสเปคนี้
สเปคคือหมายว่าตัวผู้ตัวเมียลักษณะรูปพรรณ
ใช่มีออเดอร์สั่งมาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
จะไปสวมตั๋วแบบนี้
อ๋อ
ผู้สูงสี่ฟุต
เขามีตั๋วของเขาอยู่แล้ว
เขามีตั๋วเขาอยู่แล้ว
อ่าแต่ตั๋วนั้นช้างมันอาจจะ
เขาขายเขาขายไปแล้ว
ตายแล้ว อ๋อขายไปแล้ว
ขายส่งออกขายไปสวมตั๋วอะไรเละเทะมาหมดแล้วก็มีออเดอร์มาสเปคนี้
เข้าใจ
หรือไม่งั้นผมอยู่ในป่า
ครับ
ผมเห็นตัวนี้เลยสวยมาก ผมถ่ายคลิปไปให้เลย พี่หนุ่มเห็นเฮ้ย กูให้ล้านหนึ่ง ตัวนี้สวยมากผืนป่าตะวันตกเนี่ยยังไงก็เป็นช้างลักษณะสำคัญ
ครับ
ก็ออเดอร์มา ไอ้พวกกลุ่มนี้
แก๊งล่าลูกช้าง
ทำหมด ใช่
เดี๋ยวนะพี่แล้วช้างมันหวงลูกจะตายนะไปเอาลูกมันได้ไง
ยิงหมดแปดตัว
เฮ้ย
จริง
โอ้โห คือช้างเนี่ยเขาหวงลูกเขามากนะฝูงหนึ่งเนี่ย
ยิงพี่เลี้ยงก่อน
พี่เลี้ยงก่อนเลย
โป้งเลย
แล้วก็
แม่ไม่ไปซัดแม่ รอแล้วรออีกโขงก็ไม่ไปต้องยิงหมด
ต้องฆ่าทั้งฝูง
ใช่แล้วช้างมันยิงง่ายช้างเนี่ยยิงไม่ได้ยากเลย
ทำไมพี่บอกช้างยิงง่ายเพราะมันใหญ่ใช่ไหม
คือ
เล็งง่ายอ่ะ
มันอยู่ใต้ลมก็เข้าไปแหงนก็ยิงได้แล้วยิงเข้าสู่อกตาย ทุกตัว
อ๋อไม่ได้กินเรา
ใช่ ไม่ได้กินเราเดินเข้าใต้ลมเนี่ยสวนก็ไปปั๊บหันหน้ามาก็ปุ้งล่วงแก๊ปนี่แหละพอมันหันหน้าปั๊บทรวงอกเนี่ยเป็นจุดที่บางสุดแล้วแก๊ปเนี่ยเข้าทรวงอกเนี่ยโดนตรงไหนก็ตาย
ขนาดแก๊ปนะขนาดแก๊ปนะ
ช้าง แก๊ปนี่แหละ
อืม
ธรรมดานี่ก็ตายแล้ว
โถ ช้างทั้งฝูงเลย
ใช่ยิงหมด
แล้วก็เอาเอาลูกมันเนี่ยแล้วก็เดินออก
ใช่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีมีช้างทั้งหมดอ่ะสามสิบเจ็ดตัว ไอ้พรคนเดียวยิงหมดเลยคนเดียว ยิงคนเดียวแล้วเอาลูกออกหมดเลยป่าภาชีที่มีช้างอยู่เนี่ยไม่เหลือเลยสักตัวเดียว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่เหลือเลยช้างที่ภาชีเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยไอ้พรเนี่ยยิงตัวสุดท้ายด้วยมีสามสิบเจ็ดตัวยิงตัวที่สามสิบเจ็ดปีสามเจ็ด สมพรยังมีหมายจับอยู่นะที่ผมพูดอยู่เนี่ย
เรา แต่ก็ยังไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน
มันอยู่เนี่ยประจวบนี่เอง
อืม
อยู่แถวนี้แหละไอ้พวกกลุ่มนี้ที่เอาช้างออกมันถึงมาเอาที่เหลือมันก็เข้ามาแก่งกระจานต่อ
อืม
ผมเนี่ยไปเจอไอ้ตัวล่าเลย
อ่า
ผมเข้าไปในเรือนจำนะ
ครับ
ไปคุยกับมัน
อุ้ยเหรอเรือนจำที่ไหน
ที่ผมจับมันติดคุกเนี่ยเรือนจำเพชรบุรีเนี่ย
เหรอ อ่าฮะ
ไอ้คนเนี้ยก่อนที่ยังไม่ติดคุกนะ
ครับ
มันโทรแจ้งทีมงานผม ว่ามีช้างออกนะเอาจากนี้ไปวันนี้จะออกที่ภาชีแจ้งหัวหน้าที
ครับเป็นคนเป็นคนทำเองแต่ว่าทำทีมาแจ้ง
ตอนนั้น ไม่ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่ามุกนี้ให้ฟังเก็บนี้ฟังว่าทำไมมันถึงแจ้ง
อ่าอ่า อ่า
มันแจ้งผมไปผมไปกับทีม
ครับ
และทหาร ก็เข้าไปถึงตามที่มันบอกเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจอกำลังเลยทหารซัดโป๊ะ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 ตายหนึ่ง รอดไปสอง ไอ้คนที่วิ่งไปสองคนเนี่ยมีงาติดหลังไปสองคนเลย
เออที่บอกว่าพอพี่หน่วยพี่เข้าไปใช่ไหมแล้วไปปะทะกันหน่อยนึงแล้วไอ้นั่นก็วิ่งหนีไป
สองคนหนีไป
ไอ้สองคนเนี่ยมีงาติดหลัง
มีงาติดหลังไปด้วย
อืม
แบกงาไปด้วย
ครับ
ไอ้ช้างตัวเนี้ยที่ว่าเนี่ย ยึดได้มา ทุกวันเนี้ยคือพายภาชี
ทุกวันนี้คือยังมีชีวิตอยู่
สมัยได้ดำรงพิเดช
อ๋อ
เอาขึ้นรถขึ้นไม่ได้ พานไอ้ควานช้างอ่ะ
ครับ
เอามาขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นไม่ได้
ฮะ
แต่พอใช้ภาษา ปากยอสั่งปั๊บมันขึ้นเลย
อืม
มันบอกว่าฝึกแค่สองวันช้างเนี่ยสั่งเดินเดินสั่งวิ่งวิ่ง
เป็นช้างที่ฉลาดมาก
ใช่อ่า
แล้วตอนนี้อยู่ไหนพี่พายภาชีเนี่ย
ก็อยู่ที่ศูนย์คชบาลอยู่ที่ ลำปาง
อ๋อเขาดูแลอยู่
ใช่
อ๋อเป็นเป็นเป็นหน่วยงานของรัฐ
ใช่และไอ้คนที่ผมบอกเนี่ยจริงๆแล้วมันมายังไงไปยังไง
ไอ้พรานคนนี้นะที่ถูกจับนะฮะ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยทำอยู่เป็นองค์กรอิสระ กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ World Wildlife Fund
คือ เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์เลยเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่เดินป่าเป็นเจ้าหน้าที่พาเป็นนั่นหมดเลย
โอ้โลภนี่เอาเองเลย
แล้วเป็น อ่าแล้วมันเป็นลูกน้องของไอ้สมพรเดิมเนี่ยมันเป็นมือหนึ่งไอ้นี่ไอ้พานเนี่ยเป็นมือหนึ่ง เป็นมือหนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นสมพรรับออเดอร์มาเยอะก็ต้องจ่ายไปให้ สอง สาม สี่
อ่า จ่ายงาน
จ่ายงาน
กระจาย
ทีนี้ไอ้คนเนี้ย มันเริ่มไม่พอใจทีม
ครับ
ทำไมไม่ใช้มันมันเป็นมือขวาตอนนี้มันกลับไปเป็นเหมือนคนแบบห่างจาก
ครับ
สมพร ตัวเองพอรู้พวกนี้ไปเอาช้างปั๊บก็โทรบอกให้ผมไปจับ
อืมเข้าใจละแต่สุดท้ายไปจับพรานคนนี้ได้ตอนไหนพี่
ที่ผมจับมันติดคุกเนี่ยผมไปจับคดียิงช้าง ที่ยิงที่ห้วยสัตว์ใหญ่นี่แหละป่าเดงป่าละอูเนี่ย
แล้วไปจับได้ยังไงพี่เพราะว่าช้างเนี่ยยิงในป่ากล้องวงจรปิดก็ไม่มีไปเจอแต่ซาก กับงาที่หายไปถูกไหมฮะแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนยิง
คือผมอยู่เนี่ยผมก็ มีโฟชาร์ตของผมแต่ละบันของผมเองใครสืบสวนอะไรเสร็จปั๊บมีชื่อนี่นี่อันนี้ขายนี่อันนี้นี่นี่ผู้ใหญ่คนนี้ไอ้ผู้ช่วยคนนี้เป็นอย่างนี้ไอ้ชุดนี้เอามาไอ้นี่ทำบัตรไอ้นี่ยิงช้าง
อ่ามี ครับ
ไอ้นี่ล่าไปค้าไอ้นี่ล่าไปขาย
ครับ
อาวุธปืนอยู่ตรงไหนก็จะรู้ประมาณนั้น
ครับ
พอเราสืบเสาะมาแต่ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเลวร้ายกว่านั้น เหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาเข้าใจว่าผมเป็นคนยิง ยิงช้างขาช้าง
เอ้า เขาเข้าใจว่าพี่ยิง
ใช่
ใครเข้าใจ
ในยุคนั้นเนี่ยทั้งตำรวจทุกคน
เอ้า เหรอ
ใช่ตอนนั้นน่ะผมผมเป็นจำเลยสังคมเลย
เหรอ
แล้วก็ข่าวก็ออกมาในบวกเนี่ยด้านนั้นเลย
เหรอข่าวนี้ไม่ได้ยินเลย
มันนั่นแหละเป็นคนค้ามันนี่แหละเป็นคนยิงช้างเอางาช้างไปขายมันนี่แหละสร้างเรื่องแล้วก็โยนขี้ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์
อ๋อกลุ่มชาติพันธุ์เขาบอกอย่างนั้น
ใช่
อ่ะ
กับนี่แหละพวกเอ็นจีโอ
สื่อก็ไปเชื่อเขา
อ่าก็สื่อก็เจออย่างนั้นก็ ก็ไล่กันมาเรื่อยท่าน
ครับรองผบตรยุคนั้น
ท่านประชุมแล้วก็ในห้องประชุมเนี่ย ก็สรุปว่าผมเนี่ยเป็นคนยิงผมเนี่ยเป็นคนค้าทั้งหมดเลย
สรุปอย่างนั้นเลย
ใช่ออกมาอย่างนั้นเลย
พยานหลักฐานคือกลุ่มชาติพันธุ์นั่นแหละฮะ ที่เขา
ไม่ครับเขาก็สืบเสาะมาเหมือนกับคือเหมือนจะออกออกไปที่ไอ้ชัยวัฒน์นี่แหละประมาณนั้น
อ่ะ อ่ะ ครับ
คือ คือผมจับทุกคนไง ผมจับผู้ว่าผมจับในอำเภอผมจับ ตำรวจผมจับ หน่วยงานปกครองทั้งหมดอะ
แจ้งความหมด
ทุกอย่างทุกคนที่มันอยู่ผิดกฎหมายผมจับทุกคนนะบุกรุกกลุ่มนายทุนเนี่ยผมจับแม่ทุกคน
ครับ ครับครับ
แล้วสุดท้ายพอถึงเวลาปั๊บเนี่ย ข้อมูลบิดมาเป็นผม ผมก็ขอคุยกับแกเลยนะ
ครับ
วันนั้นที่ห้องประชุม ของอบต.ป่าเด็ง
ครับ
ผมบอกขอคุยนะ
ท่านรอง
ทำไมถึงออกแบบนี้
อืม
ผมบอกที่ประชุมที่เพชรบุรีเนี่ยผมรู้ด้วยนะว่า ออกมาเป็นผมเพราะในห้องประชุมเนี่ยมีตำรวจที่โทรบอกผม
ครับ
เป็นอย่างนี้ผมบอกไอ้นี่เป็นคนยิงคนนี้นี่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  แกก็ไม่เชื่อไงพอดีผมได้พี่เป็ดพี่เป็ดคือรองผู้บัญชาการภาคเจ็ด
ครับ
ผมก็คุยกับทีมงานพี่เป็ดบอกต้องเอาไว้นี่ได้ตามหามาเลย ตามมาเจอพอดี ตามมาก็ ตะครุบเลย
ก็คือพรานคนนี้นะ
ใช่
พรานคนนี้มือยิงเนี่ยนะ
มันไม่ตอบ มันไม่ตอบนะ
ฮะ
จนแบบ ทำไงดีวะส่งให้ตำรวจเลยไปวันเดียว บอกเลี่ยมเลยปืนซ่อนอยู่ไหนใครอีกคนหนึ่ง ได้ทั้งคู่ได้ปืนอาก้าแล้วก็ลูกซองแล้วก็ไปทำแผนยิงช้าง
ครับ
เออ ชัยวัฒน์รอดมาอีกคดีนึง
รับสารภาพ
ไอ้คนนี้แหละไปติดคุกผมเข้าไปคุยกับมัน
อ๋อแล้ว
ว่า
แล้วแล้วพี่ก็เลยไปคุยกับเขาในคุก
ใช่ว่าใครเครือข่ายอะไรไงไงไงโอ้โห
ใช่ไหม เขาก็ยอมรับสารภาพหมด
หมดเรามีประเด็นว่า ช้างตัวนี้มันออกไปได้ยังไงลูกช้างไอ้พวกกลุ่มนี้ทำหมดมันเดินจากป่าเดงเนี่ยเข้ามาเสร็จปั๊บไพ่ไปห้วยสัตว์ใหญ่ผ่านจุดฮอตกข้ามไปตรงที่ ปะทะกันที่พี่โชคเดินนี่แหละ
ครับ
ข้ามไปถึงนู้นแล้วก็เลาะฝั่งพม่าไปอยู่ที่ทุรุพุโคะแล้วก็ไปเลี้ยงฝึก
ครับ
ไปฝึกทุรุพุโคะอยู่พักหนึ่ง
อืม
อ่าเสร็จปั๊บพร้อมเชื่องไปไหนปั๊บ
เข้า
ตั๋วมารถมารอปั๊บส่งขึ้นรถเข้ามาปาชีสวนพึ่ง
ครับ
ไปรับช้างที่สวนพึ่ง
สวมเรียบร้อย
มาพร้อมตั๋ว
อืมฮะ
มีตั๋วสบายๆชิวๆก็เข้าที่ปางช้าง
ครับอืม
อ่าปางช้างใครไม่ต้องดูนะครับ มาที่มาตรวจสิ
นี่ อืม
มีตั๋วเรียบร้อยแล้วจะดูตรงไหนล่ะ หางดีหูดี ตั๋วมันน่ะมันเขียนแค่นี้อ่ะ
เหมือนกันหมดอะช้างสำหรับเราอะ
อ่ะไม่มีตรวจเลือดไม่มีตรวจดีเอ็นเอ
ระบบเป็นแบบนี้
แบบนี้เลย
ระบบเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นที่พี่ไปคุยพี่ก็ได้ความหลายอย่างเลย
ใช่
เอาแต่เขาไม่แค้นพี่เหรอ มาเอาเขาเข้าคุก
ก็คุยกันแบบ
ลูกผู้ชายละเออมันเกมละ
อ่า มันมันมันก็บอกมันก็พูดมันก็ยอมรับไง
มึงแพ้นะ อืม
มันก็ยอมรับมันก็ยอมรับสภาพว่ามันเป็นอย่างนี้มันบอกมันเห็นผมเห็นหัวหน้าทุกครั้งเลยที่หัวหน้าไป
เกมละ
ผมจะยิง ทุกคนยังได้เลย มันสารภาพเลยนะ
ผมเห็นหัวหน้าเนี่ยผมจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้หัวหน้าเข้าไปทุกครั้งเนี่ยผมเจอทุกเที่ยวอ่ะ
ใช่ ใช่มันเห็นหมดนะแล้วมันก็บอกว่ามันคนเดียวเนี่ยไม่เหลือหรอกเจ็ดคนเจ็ดแปดคนที่หัวหน้าไปเนี่ยผมคนเดียวเนี่ยเอาหมดเจ็ดคนเนี่ยไม่เหลือ
แล้วทำไมไม่ทำ
มันบอกว่าถ้ายิงเจ้าที่อะลำบากเลย
อืมอยู่ไม่ได้ละ
อยู่ไม่ได้เพราะมันรู้ผมก็ล่ามันมันก็เตรียมตัวที่จะแบบทำไงให้ผมจับมันไม่ได้
ครับ
ก็คุยกันจนจนแบบมันก็ไม่ได้คุยเรื่องเดียวนะมันก็เล่าเรื่องอื่นให้ฟังด้วย
นี่แหละนะคือชีวิตคนทำงานนะพี่คือพอฟังพี่นะผมเข้าใจเลยคือคือจริงเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าพอมาได้ยินนะเราก็รู้เลยว่าโอ้เราเราเจอกันเรื่องแบบเนี้ยแม่งใส่ความว่าพี่ไปล่อช้างเขาแล้วถูกไหม
จังหวะนั้น ใช่ผมนึกบอกอะชีวิตมันก็แทรกกับกระบวนการยุติธรรมมาตลอดคือข่าวจะออกบางคนนี่มันจะเขียน
ครับ
มาเฟีย
อืม
อ่ามันพาดหัวมันเป็นมาเฟียผมบอกผมอยากเป็นนะ
ครับ
ผมเป็นมาเฟียแล้วผมเอาไอ้พวกกระบวนการ
ครับ
ทุจริตกระบวนการค้าสัตว์ป่ากระบวนการทำไม้ได้ผมเอาคนพวกนี้ติดคุกได้เนี่ย ผมว่าต้องเป็นมาเฟีย
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ